สวัสดีครับ วันนี้ เรามาอยู่ที่ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ7 คด นี้บรรยากาศ เวลาประมาณ 7 โมงตอนนี้เรากำลังรอสมาชิก สมทบอีกสัก2 คน แต่ยังไม่รู้เขาอยู่ใครจะมาที่นี่นะครับผมแนะนำว่าเรื่องโทรศัพท์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยให้แบบ นำโทรศัพท์ผ่านดาวเทียมมาเลยก็ดี ใช้ AIS ก็ได้ครับแต่พวกผมไม่มีสัญญาณ ผมก็ไม่รู้จะต้องทำยังไง
ข้างๆนี้
วันนี้เวลา 7 โมงเดี๋ยว ต่อไปเราจะไปที่น้ำตกแต่ไม่ใช่น้ำตก7 คดนะ ที่หลังเราจะไปน้ำตกอะไรนะพี่
โกกอีดกครับ
เดี๋ยว น้ำตกชื่อเรียกยากสัตว์อะ ชื่อโกกอีดก กูก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
ไปเดินป่าครับ
เดี๋ยว เรา จะไปดูการเดินป่าของเราครั้งนี้
ตอนนี้หิวข้าวมากเลยอยากกินข้าว
เดี๋ยวจะไปดูว่าผู้ผมตัวน้อยๆในป่าใหญ่จะเป็นยังไงครับวันนี้ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงแล้วครับ
ถึงแล้วครับกำลังทาง
แต่ เรา ต้องเดินอีกสัก2 ชั่วโมงเราอยู่ที่น้ำตกอะไรครับเล็กวันนี้
โกรกอีดกครับผม
คือเฮ้ยมันแต่ว่ามันต้องมีข้อควรระวังนะครับ
โกรกอีดกมันแปลว่าเขาเยอะ
ถ้ามาที่นี่อ่ะ เย็ดเข้มึงรู้ได้ไงวะ
เท่าที่ผมดูมาครับผม
มึงไปถามเมื่อกี้เขาใช่ไหม
ถูกต้องครับ
โจถุย
ถามเจ้าหน้าที่เอาดิครับ
นี่เรามาดูป้ายดีกว่าว่าข้อห้ามเขามีอะไรบ้าง
เชิญครับ
คือจริงๆแล้วมันก็หลักๆทั่วไปก็เพื่อนๆก็ที่จะมาก็รักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะครับจะได้มีให้คนอื่นเที่ยวเดี๋ยว ไปกันครับ
โอเคครับ
คือตอนนี้ <coughs> มันทางมันก็เริ่มแคบลงครับ
มันรกขึ้นเรื่อยๆครับทั้งที่เราเข้ามาแป๊บเดียวเองไม่ได้
ครับ แต่ถ้าแบบว่าคือเราหนีกรุงเทพอะไรเงี้ยเราหนีความวุ่นวายได้มันก็โอเคครับ
คำพูดเพื่อนผมครับ
เราต้องอยู่กับที่อะไรที่มันเป็นธรรมชาติบ้างครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูทางข้างหน้ากันต่อเลยว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อครับ ตอนนี้เราเดินเท้ามาได้ประมาณ 30 นาทีแล้วครับ นี่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการ ภัยธรรมชาตินะครับ คือต้นไม้พวกนี้คืออาจจะโดนภัยธรรมชาติอาจจะโดนฟ้าผ่าหรืออาจจะ ลมพัดอะไรเงี้ยครับ มันก็เกิดมาจากภาวะโลกร้อนครับ ผมอยากบอกเพื่อนๆว่าถ้ามาเที่ยวเชิงอนุรักษ์เงี้ยไม่ใช่เชิงอนุรักษ์เงี้ย เราต้องแบบอนุรักษ์กันไว้ด้วยหรือว่ารักษาเอาของกลับมาแค่ไหนเราต้องกลับไปแค่นั้นนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่พี่ 10:45ครับ
10:45
ตอนนี้อยู่ที่ชั้นแรก
เรา แวะพักตรงนี้ก่อน เพราะว่าเราเดินทางมาเกือบ2 กิโลได้แล้วเพราะเดี๋ยวเดินต่อไปชั้น2อีกประมาณสัก1
เรา
กิโล
พี่และทางเจ้าที่อุทยานว่าประมาณโมงนึงได้ไหมครับ
กิโลหนึ่งประมาณกิโลหนึ่งประมาณ 11:30เราก็น่าจะถึงแล้ว
ครับเดี๋ยวงี้ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดหมายเลยดีกว่า
ชั้นที่2ต่อไปติดตามตอนต่อไป
โอเคครับโอไปครับ เราถึงชั้นไหนแล้วพี่
ชั้น2
กี่โมงแล้วนะครับตอนนี้
โมง 20
10:20
เริ่มความสวยงามเริ่มสูงขึ้นมา
ครับ
อีกนิดนึงเราก็จะถึงจุดหมายคือน้ำตกโกรกอีดก
ครับ
น่าจะสวยงามกว่านี้
อันตกชื่ออะไรนะพี่
น้ำตกโกรกอีดก
โกกอีดอกมันแปลว่าอะไรนะเล็ก
ภูเขาเยอะ
เขาเยอะอยากรู้มากใครตั้งชื่อ
โอเคเดี๋ยว ติดตามเดินต่อไป
ติดตามต่อไปครับ
กี่อีก100 เมตร
ครับ
ใกล้แล้วข้างหน้าของเราอีก
อึดใจเดียวครับ
ตกโกรกอีดก
ตอนนี้โอ้ยสภาพแวดล้อมมันสวยมากครับ ลองดูหันไปทางหลังครับ ว่ามันจะสุดยอดมากแค่ไหน
ตอนนี้ก็เรามาถึงจุดเป้าหมายแล้วครับตอนนี้มาถึงประมาณเที่ยง 10 นาที
ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงพี่
เราเดินขึ้นมาก็ประมาณ2 ชั่วโมง พอเราจุดสตาร์ทเริ่มก็ 10 โมงตอนนี้เราทุกคนถึงจุดเป้าหมายน้ำตกโกรกอีดกก็ถือว่าเหนื่อยทางชันไต่หน้าผา
ครับ เหนื่อยครับ
โหด
ต้องรอดูขาลงเป็นยังไง
เราจะใช้เวลากี่ชั่วโมง
ครับ แต่ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
เรื่องของการรักษาธรรมชาติเรื่องทรัพยากร ต่างๆเรื่องขยะขวดน้ำอาหารเราเอาขึ้นมาเราก็แบกลงตามปกติทั่วไปที่เราไปเที่ยวตามป่าเขาอันนี้ก็คอยติดตามตอนลงว่าเราจะใช้กี่ชั่วโมง
ครับ คอยติดตามว่าครั้งหน้าเราจะไปอยู่ที่ไหนกันครับผม
ก็ กราบลาน้ำตกโกรกอีดก
ครับผม อันนี้ก็
สวัสดีครับ
เราจบไปอีกหนึ่งทริปที่น่าสนใจมาก
เราใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงตามคาดเดินลงมาจากน้ำตกโกรกอีดก ตอนนี้เราถึงจุดเริ่มเดิน
ครับตอนนี้เวลา
สตาร์ท
4:05 น.ครับ
4 โมงพอดีก็ถือว่า ปิดทริปได้สวยงามทำเวลาตรงเป๊ะ
ครับ ให
ยอดเยี่ยมทุกค้น
หัวหน้าหมู่อย่างพี่กล่าวอะไรสักหน่อยหนึ่งให้กับผู้ชมเผื่อว่าเขาจะอยากมาสนใจอยากร่วมทริปกับเราครั้งหน้าอะไรเงี้ยครับพี่
ก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นทีมสายรวม BT ของเรา
ครับเฉพาะกิจครับ
ใช่เก่าเนาะเรามารวมแล้วก็สมัยเรียน
ครับ
เหมือนทริปมิตรภาพ
ผมก็ต้องขอบคุณคนที่มาร่วมทริปแบบที่เขาไม่รู้จักเราแล้ว
ทำ ได้ ก็ได้เพื่อนได้มิตรภาพเพิ่มเติม
ครับเราได้เพื่อนใหม่เราได้อะไรใหม่ครับรู้สึกว่าเป็นทริปที่ประทับใจทริปหนึ่งครับโอเคครับงั้นก็ลาไปก่อนครับติดตามกันที่
ได้ มิตรภาพ เนาะ ครั้งนี้ก็ติดตาม ทริปหน้าที่ไหน
YouTube แล้วกันแล้วก็ไม่รู้ว่าคราวหน้าพวกผมจะไปอยู่ไหนกันครับผมขอบคุณครับ
ใช่ที่ไหน ก็อยู่ที่นั่นแหละ